ผมพับเบาะแถวที่สองนะครับปุ๊บมันก็จะมีพื้นที่ใช้สอยด้านท้ายเพิ่มขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมเนี่ย ผมชักก้านวัดน้ำมันเครื่องมาน้ำมันเครื่องยังใส ใสอยู่เลยนะครับยังใช้งานได้อีกเลยเนี่ยตรงนี้นี่ครับ หลังคาซันรูฟ ตัวนี้เป็น panoramic sunroof นะครับท่านผู้ชมนะกระจกซันรูฟที่เปิดได้ทั้งสองบาน เห็นไหม นะท่านผู้ชมนะ ดูช่วงเลี้ยวของวงล้อนะครับผมบอกเลยว่า ตอบโจทย์แน่นอนอ่า ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วอาร์ตปัทโลศูนย์แปดศูนย์สี่แปดหกหกห้าเก้าแปดนะครับ วันนี้นะครับรถที่อยู่ด้านข้างของผมนะครับเป็นรถ SUV นะครับหรือว่ารถครอบครัวห้าที่นั่งนั่นเองนะครับเป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด RS ปี สองพันสิบแปด คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับในรุ่นของ เอช อาร์ วี อ่าเราไปดูรถกันเลยดีกว่านะครับว่าเขามีรายละเอียดอะไรบ้างเริ่มต้นจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะ ไฟใหญ่หน้านะครับเป็นไฟใหญ่หน้าเป็น แอล อี ดี multi-beam นะครับท่านผู้ชมนี้แล้วมี Daytime Running มาให้ด้วยนี่เห็นไหมไฟตัดหมอกนะครับจะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมครับตัดด้วย black gloss หรือว่า เป็นกระจังหน้าสีดำนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะไม่ใช่โครเมียมโดยแท้จริงนะครับตัวนี้เป็นแบบว่า เป็นชุดแต่งของ RS จะเป็นแบบนี้เลยอ่ากระจังหน้าเป็นแบบ black gloss นะครับตรงนี้เห็นไหม แล้วก็มันจะมีตะแกรงในกันชนนะครับเป็นรังผึ้งเห็นไหม นี่ครับสเกิร์ตด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีแดงสวยๆเลยตรงนี้อ่าฮะ นี่ครับสังเกตกันง่ายๆนะครับถ้าเป็นตัว RS นะครับล้อเขาจะเป็นล้อแม็ก two-tone เลยไหมเขาจะมาด้วยขนาดยางขอบสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมขนาดยางครับรู้สึกจะเป็น สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ตรงนี้นะ ยางนะครับท่านผู้ชมเป็นยางปี สองพันสิบแปดนะเป็นยางที่ติดมากับรถเลยแต่โดยรวมๆแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยยางมาเริ่มเสื่อมสภาพแล้วอ่ะมันไม่ค่อยสวยงามและใครที่ดูจากคลิปผมนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ให้ที่ยางเป็นปีใหม่กว่านี้นะครับที่ยางมันสภาพดีกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับช่วงลงช่วงล่างนะครับผมบอกเลยว่าไม่รั่วไม่ซึมไม่แตกไม่เยิ้มแน่นอนนะครับช่วงล่างนะครับระบบซับแรงกระแทกจะเป็นปีกนกนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ปีกนกดิสเบรกนะครับจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับคู่หน้าคู่หลังนะครับท่านผู้ชมนะคิ้วนะครับคิ้วซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำนะครับสเกิร์ตด้านข้างนี่ก็เป็นสีดำเอาง่ายว่าเอกลักษณ์ของโฉม RS นะครับจะเป็นชุดแต่งสีดำนะตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่มีคิ้วกันสาดมาให้นะครับท่านผู้ชมนะเป็นไงท่านผู้ชมนะ รถปี สองพันสิบแปด แผงประตูนี่กริบเลยอ่ามาดูที่การดูรถผมนี่ครับผมเห็นไหม เม็ดอาร์คเนี่ยเป็นไงสวยๆ โหเรียงเม็ดทุกจุดเลยครับนะลูดไปนี่สะดุดสะดุดเลยครับนะเป็นไงสวยงามดูกันแค่นี้ครับผม นี่ครับหัวน็อต ไม่มีขยับนะครับไม่มีขยับเลยสวยๆแล้วก็จะมีนะครับ scuff plate นะครับอ่า scuff plate นี่เป็น เอช อาร์ วี ที่ติดมาจากศูนย์ Honda เลยโอ้โหสวยด้านท้ายครับรถรุ่นนี้เป็นรถแฮชแบ็กนะครับห้าประตูแล้วก็เป็นห้าที่นั่งนะครับท่านผู้ชมนะพื้นที่ด้านหลังนะครับก็จะถือว่ามากพอสมควรนะครับท่านผู้ชมมากพอสมควรนะ นี่มีอะไรบ้างเห็นไหมเครื่องมือนะครับช่วยเหลือยามฉุกเฉินนะมีแม่แรงนะครับหูลากกันชนนะครับบล็อกถอดล้อนะครับประแจต่างๆครับมีอยู่ครบเลยเห็นไหมนี่แล้วนี่ก็ยางอะไหล่ครับยางอะไหล่นี่บอกเลยว่าไม่เคยลงพื้นแน่เลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยสวยๆเลยไม่เคยลงพื้นแน่เลยครับตรงนี้อ่าฮะอ่านี่ฮะ สวยงามนะครับผมบอกเลยว่านี่เห็นไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ มันจะมีพื้นที่นะครับใช้สอยเพิ่มขึ้นเราสามารถเข้าไปนอนได้เลยนี่นะครับอ่าง่ายๆเลยเห็นไหมท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมเราสามารถดึงสลักเบาะตรงนี้นะครับง้างมาครับปุ๊บ เบาะมันก็จะพับแฟลตลาบไปนะครับท่านผู้ชมนะพับแฟลตลาบไปแล้วตรงนี้ อ่าพับแฟลตลาบไปแล้ว เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมนะ ผมพับเบาะแถวที่สองนะครับปุ๊บ มันก็จะมีพื้นที่ใช้สอยด้านท้ายเพิ่มขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมเนี่ยเราสามารถเอาที่นอนปิกนิกนะครับ ปูแล้วนอนได้อ่าหรือถ้าเกิดเราเป็นพวกแม่ค้าขายของออนไลน์นะครับ พับเบาะตรงนี้ไปนะครับก็จะมีพื้นที่วางของนะครับเยอะเลยตรงนี้สามารถขนของพัสดุต่างๆไปส่งให้กับลูกค้าได้เลยนี่เห็นไหมเนี่ยหรือจะเป็นพวกแม่ค้าตามตลาดนัดนะขายพวกของเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะครับเสื้อผ้าเสื้อผ้านะครับก็สามารถขนของไปขายตามตลาดนัดได้นะครับผมบอกเลยว่ารถ เอส ยู วี คันนี้นะครับหรือว่ารถอเนกประสงค์คันนี้ห้าที่นั่งคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับประโยชน์ใช้สอยเยอะมากอ่าเป็นไงล่ะบอกเลยว่าใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดู ด้านข้างซ้ายกันดีกว่าต่อนะตรงนี้ ปึ๊บมาเหมือนเดิมเหมือนกันครับเหมือนกันเลย ข้างขวาเป็นยังไงข้างซ้ายเป็นอย่างนั้นเลยฮะล้อแม็ก two-tone นะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับคิ้วอ่าคิ้วซุ้มล้อนะครับหรือว่าชุดแต่ง อาร์ เอส มาให้รอบคันอ่าตรงนี้อ่ะ มาดูเม็ดอาร์คครับผมเม็ดอาร์คผมก็จะมาแผงว่าตรงประตูสวยๆเอาไงว่ารถมันสวยงามนะครับผมให้ดูนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนี่ มันสวยงามฮะ นะ เรียงเม็ดกริบเลย เอาง่ายว่านะท่านผู้ชมนะ ที่โชว์รูมของเรานะครับจะมี ตัว เอช อาร์ วี ตอนนี้มีทั้งหมดสามคันนะครับมีสามคันแต่ตัวนี้คันนี้เป็นตัวท็อปสุดอ่าสองคันนะเป็นสีเทาเข้มกับสีบอลนะครับจะเป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับตัวนี้ยังยังไม่ท็อปสุดนะครับตัวนั้นก็จะเป็นตัวเริ่มต้นอ่าตรงนี้ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าพิเศษสุดๆท็อปสุดๆอ่าฮะ นี่ เม็ดองเม็ดอาร์คสวย เป็นไงล่ะผมบอกเม็ดองเม็ดอาร์คนี่ครับ สวยงามเลยครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นการอ่านแผ่นเพจอีกอย่างนะครับท่านผู้ชมนะแผ่นเพจของเขาไว้เป็นนี่ครับอ่าเลขสี่ เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ยู ห้าแปดเก้าศูนย์ เจ พี หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองหกเก้าอันนี้คือเลขคัสซีนะครับเลขเครื่องจะเป็น อาร์ หนึ่ง แปด แซด เอฟ สามห้าศูนย์ศูนย์ สองหกหกนะครับตรงนี้อ่าเป็นไงล่ะดูจากตรงนี้ก็พอครับท่านผู้ชมนะเรามีสำเนารถครับเราอยากว่ารถคันนี้เอ้ยรถมันเคยเปลี่ยนเพจมาไหมรถมันเคยตัดต่อมาไหม เราดูจากตรงนี้ได้เลยเอาสำเนามาเทียบนะตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่มากระจกบอกแล้วว่ามันเป็นชุดแต่งนะครับมันชุดแต่ง อาร์ เอส นี่ครับตัวท็อปนะครับตัวท็อปเขาจะมี Honda Lane Watch มาให้ เห็นไหม Honda Lane Watch นะครับไฟเลี้ยวและกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี หมดเลยสวยพวกกงพวกกล้องนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นไงล่ะท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันแล้วนะดูด้านท้ายแล้ววิธีพับเบาะแล้วฝาท้ายแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมาท่านผู้ชมไปดูในห้องเครื่องดีกว่านะว่าเปิดฝาโปร่งหน้ามาแล้วห้องเครื่องเขาจะสวยขนาดไหนไปรับชมกันเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหม ผมเปิดฝาโปร่งหน้าของ Honda เอช อาร์ วี มาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับครบนะครับดูจากนี้ครับ แผ่นกันความร้อนใต้ฝาโปร่งหน้ายังอยู่ ตำแหน่งเดิมนะครับ หัวน็อตนะครับฝาโปร่งหน้าอยู่ตำแหน่งเดิมไม่มีการขันนะครับตรงนี้น็อตต่างๆนะครับน็อตแก้มต่างๆอยู่ตำแหน่งเดิมไม่มีการขันคานหน้าเนี่ยเดิมๆ mark เดิมๆไม่มีการขันโอ้โห รถเดิมๆนะครับสวยๆเลยนี่ผมชักก้านวัดน้ำมันเครื่องมาน้ำมันเครื่องยังใส ใสอยู่เลยนะครับยังใช้งานได้อีกเลยเนี่ยตรงนี้ อ่าฮะผมบอกเลยนะก็ ระบบเบรก เอ บี เอส ต่างๆนี่สวยงามอยู่ตำแหน่งเดิมเป็นของเดิมเลยครับยังไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับรถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับมาด้วยแรงม้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้านะครับท่านผู้ชมนะมาด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้าผมบอกเลยว่าทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับ คันนี้ตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอนอ่าเป็นไงล่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่เชื่อ ว่ารถมันสวยจริงรถมันดีจริงท่านผู้ชมกดเบอร์ผมเลยศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูในห้องโดยสารนะครับว่าเข้าไปแล้วมันจะมี option อะไรบ้างเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไป ผมเปิดประตูมาแล้วครับอ่าผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับท่านผู้ชมนะเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับที่มือเปิดประตูนะครับมันก็สามารถเปิดปิดหรือว่าเปิดปิดล็อกได้นะครับด้วยกุญแจ keyless นะภายในของเขาเป็นโทนสีดำหมดเลยนะครับโทนสีดำเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำนะครับทรงสปอร์ตนะครับผมบอกเลยว่าเบาะนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้า คนขับนะครับ คนนั่งข้างจะเป็น manual อยู่ ผมบอกเลยนะว่าตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอน ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมนี่ครับ การสตาร์ทนะครับนี่ครับกุญแจอยู่ตรงไหนก็ได้ครับที่อยู่ในตัวเราเพียงปลายนิ้วสัมผัสเรานะครับแล้วก็จะ start engine ได้เลยใช่ไหม start engine ได้ stop engine ได้ด้วยปลายนิ้วของเราตรงนี้นะเครื่องทรงเครื่องเสียงเนี่ยผมเปิดมันตึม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 เลย นี่ครับอ่าท่านผู้ชมนะแต่ท่านผู้ชมไม่เชื่อว่ามันเบาะไฟฟ้านี่ฮะ เบาะไฟฟ้านะครับอ่าฮะ เบาะไฟฟ้าฮะ เดินหน้าถอยหลังได้ปรับเอนหลังได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เริ่มต้นจากพวงมาลัยเห็นไหม เป็นพวงมาลัยสามก้านพวงมาลัยสามก้านนะครับ multifunction นะครับ multifunction Adaptive Cruise Control Paddle Shift มาเห็นไหมรับสายนะครับ จากพวงมาลัยได้ตรงนี้ ผมบอกเลยว่า ครบครันนะครับ การปัดน้ำฝนนะครับ เป็นออโต้การเปิดไฟใหญ่หน้าเป็นออโต้อ่าเป็นออโต้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องเล่นนะครับ เป็นเครื่องเล่น touch screen เจ็ดนิ้ว ตรงนี้ เจ็ดนิ้วเขารองรับอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหม เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ได้นะครับอ่า ยู เอส บี ได้ บลูทูธได้ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ ตรงนี้ลิงก์กับโทรศัพท์ได้ ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ เอออโต้ เอ ซี นะครับนี่ on off เพียงปลายนิ้วสัมผัส ช่องแอร์ต่างๆนะครับเขาออกแบบมาได้ หรู กว่าโฉมเก่าๆหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับสังเกตได้ไหม ตรงเนี้ยโอ้โหช่องแอร์นะครับสองอันเนี้ยจะโดนผู้ขับขี่นะครับ โดยตรง และนี่นี่ฮะช่องแอร์ตรงนี้ตรง คอนโซลนี่ครับจะเป็นช่องแอร์แบบยาวนะครับ อันนี้จะโดนคนนั่งข้างนะครับ เพื่อที่จะส่งความเย็นไปถึงด้านหลังด้วย โอ้โห เฟี้ยวอ่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะมีอะไรบ้างพนักเท้าแขนนะครับพนักเท้าแขนตรงนี้ ช่องวางแก้วนะครับ นี่ สไลด์ไปด้านหลังนะครับ มันก็จะมีพื้นที่ในการวางแก้วนะครับ ช่องวางแก้วเนี่ย เขาจะกั้นไว้เลย แก้วที่หนึ่งแก้วที่สองนะครับ ตรงนี้แล้วเปิดพนักเท้าแขนมาครับ มันก็มีช่องเก็บของอีกนะครับ หรือว่า ที่วางแก้วนั่นเอง ตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับ เห็นไหม อืม วางแก้วเยอะจังตรงนี้ครับ แล้วเกียร์นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ ระบบ safety นะครับ ผมบอกเลยนะ รถคันนี้ครับมี เอส อาร์ เอส Airbag ทั้งหมด หก จุดนะครับ หก จุดเลย นี่คู่หน้านะครับ คู่หลัง คู่หน้าตรงนี้เลย ตรงเสา A ซ้ายขวานะครับ แล้วก็เบาะนี้มีทั้งหมด หก จุดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า ตรงนี้ครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้าเลย ตรงนี้อ่าฮะ ระบบ safety ก็ต่างๆก็มีครบแหละ อย่างที่ผมบอกไป เอส อาร์ เอส มีสิ่งอำนวยความสะดวกก็เพิ่มมานี่ครับนะระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นพวกกระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้อ่า สวย โอเคเลยตรงนี้ นี่ผมบอกเลยว่า ตัวนี้เป็นตัวท็อป อ่าท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าท็อปยังไงนี่ครับ หลังคาซันรูฟ ตัวนี้เป็น panoramic sunroof นะครับท่านผู้ชมนะอ่าเป็น panoramic sunroof กระจกซันรูฟที่เปิดได้ทั้งสองบาน ใช่ไหม เปิดละ อ่าตรงนี้เลย ผมบอกเลยว่านะใครที่กำลังหาอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับคันนี้คันนี้ตอบโจทย์เท่สปอร์ตดูหรูหรานะครับตรงนี้ดูหรูหราเลย อ่า ปิดละเห็นไหม ตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะใครที่กำลังหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่าตรงนี้ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ ใช้งานมาแล้วครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ สี่พันห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับตรงนี้อ่าเห็นไหม หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ห้าหนึ่ง รถห้าปีครับใช้งานประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นี่ก็คือถือว่าโอเคเลยโอเคยังไงจริงไหมไม่แท้ไหมกับไม่ไหมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนี่ บอกเลยว่ามันมีที่มาที่ไปนะครับมันมีที่มาที่ไปของรถคันนี้ รถคันนี้มันเป็นมือเดียวป้ายแดง มือเดียวป้ายแดงนะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นการเช็คระยะเมื่อปีหกสาม นะครับในหกสามเลยนี่เห็นไหม ประวัติอยู่ที่ศูนย์นะครับ อ่าฮะประวัติที่อยู่ที่ศูนย์เลยอ่ารถคันนี้รู้สึกว่าจะออกที่สระบุรีฮอนด้าคาร์นะครับตรงนี้อ่าเห็นไหม นี่นะครับแล้วก็มาดูนี่ครับ อ่า book service อ่าสมุด รับประกันนะครับหรือว่า warranty booklet นะครับเห็นไหม มีครบเลยนะครับมีครบเลยครับรถคันนี้ครับประวัติอยู่ในศูนย์ Honda แน่นอนนะครับท่านผู้ชม อ่าถ้าเกิดท่านผู้ชมออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมอยากรู้ว่ารถคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับอ่าท่านผู้ชมสามารถเอารถเข้าศูนย์ Honda ได้เลย คีย์เลขตัวถังเข้าไปนะครับอ่า ก็จะรู้เลยว่ารถคันนี้เข้าเช็คระยะล่าสุดเมื่อไหร่เห็นไหมอันนี้เห็นไหม เข้าล่าสุดเลยครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้ากิโล อ่าแต่ตอนนี้นะครับตอนนี้เป็นหนึ่งหนึ่งสี่นะครับหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ห้าหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ห้าหนึ่ง รถเท่ากับว่ารถคันนี้ใช้งานมาหลังจากที่เจ้าของเดิมนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วหรือว่าเช็คระยะมาแล้วก็ใช้งานประมาณ สามพัน กิโลนะครับก็ถึงเอามาขายให้กับทางเรานะครับเห็นไหมรถคันนี้ประวัติศูนย์เลยนะครับเช็คครั้งล่าสุดก็ มีประวัติอยู่ในศูนย์อ่าเป็นไงล่ะท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่ารถคันนี้มันมีที่มาที่ไปรถมันสวยงามตรงนี้นะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้าที่ซื้อรถไปแล้วเฮ้ยรถมันจะกลับไม่ไหมอ่าไม่ต้องกลัวครับรถนี้ไม่แท้แน่นอน เป็นไงล่ะท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมดูห้องโดยสารแถวที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูห้องโดยสารแถวที่สองนะครับว่าเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกอย่างไรไปรับชมกันเลยไปผม เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองของ Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ เข้ามาแล้วนะครับ ไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ ไม่รู้สึกอึดอัดเลย headroom ผมเหลือๆเลย legroom ผมนี่เหลือๆเลย เหลือเยอะด้วย ไม่ได้เหลือน้อย เหลือเยอะ โอ้โห พนักพับแขนมีมาให้ ไงล่ะ เดี๋ยวนี้นะ เบาะก็จะอ่าประมาณนี้นะครับ ยังไม่ถึง สี่สิบห้า องศานะครับ ตรงนี้ยังไม่ถึง สี่สิบห้า องศา เห็นไหมก็อยู่ประมาณนี้ระดับนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับเอ่อนั่งแล้วรู้สึกไม่เมื่อย ไม่เมื่อยแน่นอนนะครับ มีพนักรับแขนซ้ายขวามาให้ ช่องวางแก้วต่างๆมีมาให้นะครับ มีครบครันเลย มือจับต่างๆมีมาให้นะครับ ตรงนี้ด้านหลังก็จะมีนี่อ่าตัวนี้มีที่วางแก้วมาให้เป็นไง อ่าฮะมีช่องเก็บเอกสารต่างๆมีมาให้ลำโพงทั้งมีทั้งหมดหกจุดนะครับ แผงประตูคู่หน้าแผงประตูคู่หลังนะครับ แล้วก็มี tweeter ให้อีกสองจุด ทั้งหมดหกจุด ผมบอกเลยว่าสายบันเทิงอรรถรสต่างๆนะครับ ครบครันนะครับ ครบครันเลยป่ะเราพาท่านผู้ชมดูรอบคันเรียบร้อยในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วในห้องเครื่องด้านท้ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปทดลองขับรถนะครับ ว่ารถปี สองพันสิบแปด นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปทดลองขับรถกันเลยไปก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปทดลองขับรถนะครับ นี่ผมคาดเข็มขัดแล้วคาดเข็มขัดแล้วนะครับไปแล้วก็ปรับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยมันสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เข้าออกได้ด้วยอ่ะขึ้นลงนะครับ เข้าออกได้ด้วยเห็นไหม แล้วก็ล็อกพวงมาลัยให้แน่นนะครับไป กล้องมองหลังเป็นไงชัดแจ๋วเลย ชัดแจ๋วเลยไปทดลองขับรถกันเลยดีกว่า นี่ครับ รถปี สองพันสิบแปด นี่ครับอ่า Honda Lane Force เป็นไงล่ะ อ่าผมเปิดไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับเปิดไฟเลี้ยวด้าน ซ้ายนะครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมเลย นะ เป็นระบบ safety อีกอย่างนะครับที่ แถมมาให้ของรถ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด RS คันนี้อ่า เป็นไงล่ะ ตอบโจทย์เอ้ย นี่ครับท่านผู้ชมนะ ระบบเบรกนะครับเป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อ เอ บี เอส นะครับผมบอกเลยว่า เบรกนี่ไม่ต้องกลัวลื่นไถลเลย อ่าช่วงลงช่วงล่างดี นะครับช่วงล่างดีมากเลย นะครับท่านผู้ชมนะ ดู ช่วงเลี้ยวของวงล้อนะครับผมบอกเลยว่า ตอบโจทย์แน่นอนอ่า อ่าง่ายๆเลยท่านผู้ชม รถคันนี้ยกให้เป็นตัวเลือกสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหารถครอบครัวห้าที่นั่งอยู่ อีกหนึ่งคันนะครับอ่าอีกหนึ่งคันเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมทดลองขับรถแล้วนะครับอ่าทดลองขับรถแล้ว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ ผมจะเอา Honda HR-V อ่ะ หนึ่งจุดแปด RS ปี สองพันสิบแปด สีแดงคันนี้มาขายเท่าไหร่ เราไปฟังราคากันเลยไปเซลอาร์ตหรือว่าอาร์ตพาทโลนะครับ พาท่านผู้ชมดูรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ รอบคันแล้วนะครับ ดูทุกจุดแล้ว พาผู้ชมไปทดลองขับรถมาแล้วนะครับ เรามาฟังราคากันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้ผมเอา Honda HR-V หนึ่งจุดแปด RS ปี สองพันสิบแปด สีแดงคันนี้มาขายเท่าไหร่ ผมบอกเลยนะครับ เปิดตัว Honda ป้ายแดงเลยหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม รถปี สองพันสิบแปด รถ ห้า ปี ผมเอามาขายแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำว่า เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครที่สนใจ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด RS สีแดงคันนี้นะครับ ติดต่อผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะเอารถไหนมานำเสนอ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.